When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่องของ GALE WICHYY ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเกลก็จะมาแต่งหน้าลุคนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือลุค Autumn ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ จะเน้นเป็นลุคที่ให้งานผิวดีนะคะ แล้วก็ปกปิดแต่บางเบานะคะ ส่วนในเรื่องของสีโทน makeup นะคะ ก็จะใช้ในสีที่เป็นโทนส้มอิฐนะคะ ออกแนวเป็นสี earth tone นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้เกลแต่งยังไง แล้วก็ใช้อะไรในการแต่งบ้างนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ เกลมีของมาแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือ C Primer จากแบรนด์ solacosmetic นะคะ วันนี้นะคะเกลก็จะมาลองตัวนี้ทุกคนดูกันนะ ก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเกลจะทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ ก็คือทางด้านฝั่งซ้ายนี้นะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี ซี Primer ที่มีส่วนผสมของ บี บี Primer แล้วก็ Cushion นะคะ ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่มีความบางเบาแต่ปกปิด ซึ่งหลักการทำงานของเขานะคะ ก็คือจะเหมือนกับการลง Foundation ทั่วไปเลยนะคะ อันนี้นะคะเกลก็ทาเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าสีผิวทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วนะคะ ก็คือด้านที่ทาเนี่ยจะมีสีผิวที่ดูเรียบเนียนสม่ำเสมอกว่าด้านที่ยังไม่ได้ทานะคะ แล้วก็ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยพวกรอยดำรอยแดงเล็กๆที่มีอยู่เดิมบนหน้า ก็คือสามารถปกปิดไปได้หมดเลยนะคะทุกคน จะเหลือแต่รอยสิวตรงนี้นะคะ ที่แบบมองใกล้ๆแล้วยังเห็นอยู่ ส่วนเรื่องของพวกรูขุมขนเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดดูเทียบกันสองฝั่งเนี่ยก็คือฝั่งที่ทาเนี่ยมีการเบลอรูขุมขน มีความดูเรียบเนียนมากกว่าด้านที่ยังไม่ได้ทานะคะ ก็เนื้อของเขาหลังจากทาลงไปนะคะ ก็คือจะมีความ matte ไปกับผิวเลยนะคะ ไม่ทิ้งความเหนียวไว้บนหน้าเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองลงอีกด้านหนึ่งก็จะใช้เป็นแปรงลงรองพื้นแบบนี้นะคะทุกคน ก็ได้ทาครบทั้งสองด้านแล้วนะคะ ด้านนี้เนี่ยก็คือจะเป็นด้านที่ใช้มือลงธรรมดานะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่ใช้แป้งลงนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าสองด้านเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นมือลงหรือว่าใช้เป็นแปรงลงก็ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะคะ ซึ่งการลงอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการลงแค่ layer เดียวเท่านั้นนะคะทุกคน ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผิวหน้าเราเนี่ยมีความเรียบเนียนแล้วก็มีความสม่ำเสมอกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทานะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้าในส่วนอื่นกันต่อเลยนะคะ เราก็จะมาลงในส่วนของพวกแบบครีมให้เสร็จนะคะ อย่างต่อไปที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะครีม blush ของ Canmake นะคะ ซึ่งสีที่เราเลือกมาในวันเนี้ยก็จะเป็นสีที่มีความเป็นแบบแดงอมส้มที่ออกไปในทาง earth tone นะคะ เราก็จะลงไปที่ส่วนของหน้าแก้มเลยนะคะ
Behind me, they can't touch me now. Yeah, that's how. How Do I know if it's love?
ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้ contour stick นะคะในการ contour หน้านะคะ เราก็จะลงไปบริเวณแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณกรามนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของปลายจมูกนะคะ แล้วก็หัวคิ้วนะคะ
If it seems I don't care at all, that your love hit me like a cannonball.
เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นแปรงลงรองพื้นอันเดิมนะคะ ในการเกลี่ยส่วนของ contour นะคะ ให้เข้าไปกับสีของแก้มที่เราลงเอาไว้เดิมนะคะ
Felt like suddenly
เราก็จะมาลงเป็นแป้งฝุ่นกันต่อนะคะ แป้งฝุ่นที่เราใช้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นลอร่าตัวเดิมนะคะ
I'm never going back. I know that's a fact, but how do
เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นแปรงปัดแป้งนะคะ เพื่อเป็นการปัดแป้งส่วนเกินออกนะคะ
that I'm speaking of?
ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันต่อนะคะ เราก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วตัวเดิมนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีเข้มเขียนไปตามทรงคิ้วปกติแบบที่เราเขียนเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้เป็นแปรงปัดคิ้วอย่างนี้นะคะ ปัดคิ้วออกให้ดูฟุ้งๆขึ้นนะคะ
This is love if it seems I don't care at all. That
เราก็จะได้คิ้วแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะ ก็เราก็จะใช้เป็นหัวพุ่มแบบนี้นะคะ กับสีนี้นะคะ เราก็จะใช้สีนี้ทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะ
too much, but with you I forget my worries. Behind me,
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นแปรงที่เป็นแปรงพุ่มขนาดเล็กกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ กับสีน้ำตาลกลางตรงนี้นะคะ เราจะทาไปให้ชิดกับโคนขนตามากที่สุดนะคะ
I know if it's love that I'm speaking
ก็จะทามาที่ใต้ตาล่างด้วยนะคะ
This is this is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around. This is this is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I
จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นแปรงพุ่มสะอาดนะคะ ในการเบลนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
Our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact.
เสร็จแล้วเราก็จะทำการดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ
I know if it's Love that I'm speaking of. This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball. I used to worry about my options, worry about my options.
เราก็จะได้ตา แบบนี้มากเลยนะคะ วันนี้ เนี่ยอายไลเนอร์ที่เกลใช้ก็จะเป็นแบบเจลแบบนี้นะคะ
Yeah, I used to think too much.
เราก็จะเขียนให้ชิดกับโคนขนตานะคะ
I think too much, but
แล้วก็จะวิงหาออกไปค่อนข้าง เยอะนะคะวันนี้
with you I forget my worries. Behind me, they can't touch me now. Yeah, that's how. How do I know if it's love that I'm speaking of? This is this is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around. This is this is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all.
อันนี้นะคะก็จะเป็นตาที่เรา กรีดนะคะ ปัดแก้มแบบฝุ่นนะคะ
That
ก็จะเป็นสีโทนแบบ
your love hit me like a cannonball.
น้ำตาลอิฐๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้เป็นตัว contour แบบฝุ่นนะคะ กับแปรงที่มีลักษณะเป็นพุ่มแล้วก็หัวตัดแบบนี้นะคะ
Make you mine, I'm never going back.
เราก็จะ ลงทับไปในส่วนที่เราได้ลงเป็นแบบครีมเอาไว้นะ คะ
I know that's a fact. But how do I know if it's love that I'm speaking of?
แล้วเราก็จะใช้เป็นแปรงพุ่มนะคะในการ contour จมูกนะคะ
This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That
สีปากแรกที่เราจะใช้
your love hit me like a cannonball.
นะคะ ก็จะ เป็นสีออกแบบนูดส้มๆแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะทาทั่ว
I used to worry about my options, worry about my options.
ปากไปก่อนชั้นแรกนะคะ
Yeah, I used to think too much. I think too much, but With you, I forget my worries.
ต่อไปนะคะเราก็จะมาตามด้วยสีที่เป็นสีโทนอิฐแบบนี้นะคะ เพื่อให้สีเนี่ยมันดู drop ลงมานะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จ finish look ของลุคนี้แล้วนะคะ ซึ่งเนี่ยทุกคนดูใกล้ๆก็คือแบบหน้าเนียนมาก หน้ากริบมากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะออกไปทดสอบ C Primer ตัวนี้นะคะ ว่าเขาจะสามารถปกปิดแล้วก็ติดทนบางเบาสบายผิวได้นานขนาดไหนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปจตุจักรกันนะคะ ก็คือตอนเนี้ยข้างนอกก็คือแดดแรงมากเวอร์นะคะทุกคน เราก็จะมาดูกันว่าน้องเขานะคะ จะสามารถอยู่กับเราไปได้ยาวนานแค่ไหน นี่นะคะก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้า iPhone นะคะ กับแสงธรรมชาตินะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าหน้าก็คือเนียนมากจริงๆนะคะ ทุกคน มันดีมากจริงๆนะคะ ทุกคน
With me, it felt like
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จตุจักรนะคะ
souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact, but how do
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแมสที่เราใส่ไปนะ ก็มีส่วนของพวกเครื่องสำอางที่ติดมาบ้างนะ มาซับหน้าให้ดูนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็คือตั้งแต่แต่งออกไปก็คือยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ
If I feel myself coming down.
จะเป็นส่วนที่ยังติดอยู่บนหน้านะคะ ถ้าสังเกตดูก็คือบริเวณที่โดนพวกแมสอย่างเช่นพวกจมูกกับแก้มแถวๆตรงเนี้ยก็คือหลุดไปบ้างนะคะ ก็คือมีหลุดไปบ้างแต่ว่าส่วนของพวกหน้าผากก็ยังอยู่ครบนะคะทุกคน ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการแต่งหน้าในลุคของ Autumn ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบการแต่งหน้าแบบงานผิวปกปิดติดทน สามารถหาซื้อตัว C Primer จากแบรนด์ solacosmetic ตัวนี้มาใช้กันดูได้นะคะ ก็เดี๋ยวเกลก็จะใส่รายละเอียดวิธีการสั่งซื้อแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine down.